วันนี้เราจะมา recap ตัว Apple Watch Series เก้า นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ราคามือ สอง อยู่ประมาณสัก เจ็ดพันห้าร้อย เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถามว่าทำไมมันถึงเป็นตัวหนึ่งที่น่าใช้ เพราะว่าด้วยสเปคต่างๆนานาเนี่ย ถ้าสำหรับผมคือโคตรจะเหลือครับ แล้วก็เพียงพอมากๆต่อการใช้งาน เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Apple Watch Series สิบ ถึงแม้ว่าจะเป็นการ redesign ใหม่ก็ตาม แต่ผมก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันจะแตกต่างกันจากเดิมขนาดนั้น ด้วยที่อ่ะโอเคล่ะรุ่นใหม่อาจจะบางกว่านิดหน่อยนิดเดียวจริงๆนะครับ แล้วก็ body เป็น unibody แต่ว่าตัวเนี้ยมันก็ยังมีความสวยงามของเขาอยู่นะครับ accessory ก็ยังมีเยอะอยู่ แล้วก็ถึงแม้ว่าหน้าจอจะเป็น สี่สิบห้า มิลนะตัวนี้ แล้วรุ่นใหม่เป็น สี่สิบหก มิล ซึ่งมันก็ต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ โดยรวมการใส่เนี่ย การดูเวลาหรือการใช้งานเนี่ยไม่ได้แตกต่างอะไรกันขนาดนั้น นอกจากฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นมาในตัวซีรีส์สิบที่เป็นอย่างพวกการดำน้ำอ่าแล้วก็สามารถที่จะควบคุมในเรื่องของการเล่นเพลงได้ประมาณนั้น ผมมองว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ในเรื่องของการดำน้ำหรือว่าไม่ได้ใช้ฟีเจอร์ที่เพิ่มมาใน Apple Watch Series สิบอ่ะผมว่า Apple Watch Series เก้าเนี่ยคือตอบโจทย์ในหลาย ๆ ด้านเยอะมากแล้วนะครับ รูปร่างหน้าตาก็ยังดูดีอยู่ สี่สิบห้ามิลลิเมตรนะตัวนี้ แล้วของผมตัวนี้รองรับตัว cellular ด้วย ตัวนี้ก็ได้มาเป็นสี Midnight Body สภาพค่อนข้างสวยนะ แล้วก็จอเนี่ยมีความลื่นไหลที่ดีมาก สังเกตดูจอลื่นไหลเลยนะครับ ตามสไตล์ของ Apple Watch อยู่แล้วเห็นไหมใช้งานได้ค่อนข้างดี คือถ้าเรื่องของฟีจงฟีเจอร์ไม่ได้แตกต่างกันนะ ใครที่เคยใช้ Apple Watch แบบไหนมา ก็จะรู้อยู่แล้ว เพราะว่าตัวนี้ก็มีระบบความปลอดภัยครบถ้วนทุกอย่างนะครับ จุดเด่นของ Apple Watch เนี่ยที่เรารู้ๆกันคือเรื่องของเซ็นเซอร์ต่างๆนานาเขาค่อนข้างมีความแม่นยำค่อนข้างสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวัด heart rate sensor นะครับ การเต้นของหัวใจนะ เซ็นเซอร์วัดหัวใจแบบไฟฟ้านะครับ วัดหัวใจแบบ optical อย่างเงี้ยนะก็เป็นตัวรุ่นที่ สาม นะครับ แล้วก็ติดตามอุณหภูมินะ แล้วก็เข็มทิศนะครับ มาตรวัดต่างๆนานานะ ตรวจจับการเคลื่อนไหวแรง G นะครับ gyroscope เซนเซอร์วัดโดยรอบสุขภาพ ความแข็งแรงแล้วก็พวกแบบโอ้โหเยอะนะครับ รองรับแอปต่างๆนานามากมายนะ แล้วก็มี Emergency ด้วยนะครับ เวลาเราล้มเขาก็จะโทรไปให้เนาะก็มีเหมือนกันนะ ตรงนี้ก็ถือว่าครบครันมากๆ แล้วยิ่งโหมดออกกำลังกายนี่ไม่ได้แตกต่างอะไรกับรุ่น สิบ เลยนะครับ จะแตกต่างก็อย่างที่ได้กล่าวไปเนาะเรื่องของการดำน้ำลึก ซึ่งอันนี้จะไม่มีนะ ซึ่งเอาจริงๆในชีวิตประจำวันเราจะดำน้ำลึกบ่อยแค่ไหนถามใจคุณดูนะเอ่อหลักๆก็จะเน้นเรื่องของการออกกำลังกายการวิ่งการเดินการออกกำลังกายทั่วไปอ่ะอืมอันนี้มีครบอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว Apple Watch Series เก้า เนาะราคามันลงมาค่อนข้างเรียกว่าน่าจับต้องมากนะครับถ้าหาสภาพดีๆหน่อยก็ประมาณสัก เจ็ดพันห้าร้อย ประมาณนี้นะอย่างที่ได้กล่าวไปเลย ผมว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ตอนนี้น่าสนใจนะครับคือเราอาจจะไม่จำเป็นต้องไปเล่นรุ่นใหม่ล่าสุด เราก็เล่นตัว N ลบหนึ่งลงมาเนี่ยอย่างจากรุ่นล่าสุดเนี่ยรุ่นหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ได้ถือว่าเก่ามากถูกป่ะเซนซงเซนเซอร์สุขภาพแบตก็ยังถือว่าดีอยู่ ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปดูในสุขภาพแบตเนาะอ่ะแบตเตอรี่ครับปุ๊บอ่านี่เห็นไหมมันก็จะบอกว่าแบตเตอรี่เรามีเท่าไหร่ battery health ปุ๊บอ่า battery health ของผมก็อยู่ที่ เก้าสิ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเห็นปะมันไม่ได้เก่ามากไงเออแล้วมันก็ยังน่าใช้นะครับ body ที่ผมได้มาค่อนข้างสวยด้วยนะเห็นปะไม่มีรอยเลยรักษาค่อนข้างดีแล้วก็อันนี้ก็ติดฟิล์ม ที พี ยู เรียบร้อยนะครับก็ถือว่าปกป้องได้ดีนะครับแล้วก็ไม่ได้มีริ้วลงริ้วรอยอะไรแต่อย่างใดถือว่าเหมือนกับได้เครื่องใหม่อ่ะนะเพียงแต่ว่ามันก็เป็นมือสองนี่แหละไม่ได้มีประกงไม่ได้มีประกันมันก็หมดแล้วอ่ะเนาะแต่ว่าด้วยสุขภาพแบตด้วยอะไรต่างๆนานามันก็ถือว่ามันน่าสนใจอ่านี่ก็มีแจ้งเตือนมาเรื่อยแล้วก็เคลียร์ได้เห็นป่ะแล้วก็ในเรื่องของการใช้งานอย่างที่เรารู้กันเป็น Ecosystem ของ Apple อยู่แล้วเนาะเราก็สามารถใช้ในเรื่องของการวัดการนอนได้นะครับเรื่องของการคุยโทรศัพท์ผ่านตัว Apple Watch ได้เสียงก็ค่อนข้างดีเสียงลำโพงดีเสียงสนทนาไมค์ก็ค่อนข้างชัดเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะเนาะว่า Apple Watch เนี่ยเขาจัดเต็มในหลายๆด้านอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าจุดติของ Apple Watch อย่างที่เรารู้กันก็คือแบตเตอรี่เนี่ยเขาจะใช้งานได้ไม่ได้อึดมากนะครับซึ่งมันก็เป็นเหมือนกับทุกรุ่นนั่นแหละเนาะก็จะใช้งานได้อยู่ประมาณสักวันหนึ่งวันกว่าเต็มที่จะมีแต่ตัวที่เป็น Apple Watch Ultra เท่านั้นแหละที่มันตัวใหญ่แล้วแบตมันเยอะมันก็อาจจะใช้งานได้สองวันซึ่งมันเป็นปกติอยู่แล้วของ Apple Watch ใครที่ใช้ iPhone ก็จะเข้าใจดีนะถ้าใช้ Apple Watch แบบ Ecosystem ของเขานะแต่แน่นอนล่ะเราก็มาแนะนำเนาะเราอาจจะไม่จำเป็นต้องซื้อรุ่นใหม่อย่างที่ได้กล่าวไปหรือว่าเราอาจจะไม่ได้อยากซื้อรุ่นก่อนหน้านั้นนะครับที่เป็นรุ่นแปดลงไปเนี่ยผมว่ารุ่นเก้าก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะในราคาที่ตอนนี้มือสองก็เรียกว่าน่าจับต้องเออจับต้องได้เลยนะหน้าจอ Peak Brightness ตรงนี้ไม่ได้แตกต่างเลยรุ่นใหม่เลยอยู่ที่ประมาณ สองพัน nit ซึ่งสู้แสงแดดได้สบายๆแล้วแล้วก็มีพวก Always on Display ต่างๆนานาเวลาเรา sleep นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการใช้งานอ่ะอย่างในกลางคืนอย่างเงี้ยมันก็สามารถเหลือบดูได้นะครับเวลาจะไปเที่ยวกลางคืนหรืออะไรเงี้ยมันก็เหลือบดูได้แสงมันก็จะไม่ได้จ้าเกินไปจนมาเตะสายตาคนรอบข้างก็ถือว่าดีอ่ะคือมันครบทุกอย่างนะครับสำหรับตัวผมอ่ะผมว่าในชีวิตประจำวันผมจะใช้สักกี่อย่างนะครับถ้าเกิดว่าผมไม่ได้เน้นออกกำลังกายเนาะเน้นใช้งานทั่วๆไปในชีวิตประจำวันการแจ้งเตือนค่อนข้างเร็วการสั่นข้อมือแจ้งเตือนต่างๆนานาหรือว่าคุยสนทนาการวัด heart rate ประจำวันวัดการหลับการนอนคือมันก็ทำได้หมดตรงนี้ผมมองว่ามันเหลือๆมากๆคือผมจะไปให้ความสำคัญกับเรื่องของเซ็นเซอร์ระบบของเขาที่มันมีความแม่นยำสูงนะครับคือจากที่ผมได้ดูหลายๆสื่ออย่างพี่แพมเองเนี่ยเขาก็บอกว่า Apple Watch เนี่ยเซ็นเซอร์ค่อนข้างที่จะแม่นสุดแล้วในบรรดา Smart Watch นะครับเพราะฉะนั้นเชื่อใจได้นะครับแล้วก็สามารถอ้างอิงค่ามาตรฐานกลางได้นะเพราะฉะนั้นคุณสบายใจได้นะครับในเรื่องของการวัดการเต้นของหัวใจขึ้นลงอะไรมันค่อนข้าง real time ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับเครื่องวัดหัวใจจริงๆเลยนะอันนี้คืออ้างอิงจากพี่แพมจงรักประมาณนี้นะจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะคือผมลองซื้อมาใช้ดูแล้วก็โอเคก็อยากจะมาแนะนำในยุคนี้ที่ผมว่ามันก็ยังน่าใช้แล้วก็ราคามันก็ลงมาแบบไม่ต้องคิดเยอะแล้วจัดได้เลยสุขภาพแบตก็ยังดีรุ่นก็ไม่ได้เก่ามากนะตกมาแค่เจนเดียวเนี่ยก็ถือว่าประหยัดเงินในกระเป๋าเราไปได้ค่อนข้างเยอะครับสำหรับวันนี้ผมและ Apple Watch Series เก้า ต้องขอกราบลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ